สวัสดีจ้า ข้อยมาซื้ออัน เขาได้อีหยังพี่น้อง มาซื้อเสื้อผ้า ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกซัมเมอร์ ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกซัมเมอร์ แล้วข้อยก็มาร้านไทย ข้อยก็มาร้านไทย ร้านไทยหม่องนั่นแหละ เจ้าเห็นฝรั่งบ่ ฝรั่งผู้หญิง เขาเจ้าเฮ็ดงาน เฮ็ดงาน ซื้อหมวกมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> 199 โครน 1,000 บาทบ้านเฮา ใบละ 1,000 บาท 199 โครน ซื้อหมวกอีกแล้ว ข้อยไปใส่ตายแต่นำหมวก โอ้ย ไปเมืองไทยคือกัน ซื้อแต่หมวก ข้อยให้อีแม่เอากลับบ้าน ข้อยเสียดายเงินอีแม่มันแพง เอากลับบ้านให้แม่ใบละ 400 500 บาทบ้านเฮา ซื้อหมวกอีกแล้ว ซื้อเสื้อผ้าให้ลูก ซื้อชุดให้น้องหนูนา ชุดให้นาง ข้อยเห็นชุดนี้มันงามเป็นตาฮักแท้ ชุดนี้นะ ชุดให้น้องหนูนา คือสิเป็นอุ้มยุ่มดี ซื้อให้นางสามสี่ชุดนี่แหละ ซื้อกางเกงในให้นางพร้อม ข้อยก็เลยแวะมาร้านไทย ข้อยซื้อผัก ซื้อผักพี่น้อง ถุงผักข้อย ข้อยซื้อผักบุ้ง ซื้อผักบุ้ง แล้วก็ซื้ออันผักอัน ผักอีเลิศแม่จ๋าเนี่ย ผักอีเลิศ ผักอีเลิศ แล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งแล้วก็เห็ดนั่นล่ะ ซื้อผักบุ้ง ซื้อผักเห็ด ผักบุ้งเห็ด ไปแกง ผักบุ้ง มื้อนี้มาลาวเลยว่าข้อยลดให้เจ้ากำละ 10 โครน ซั่นข้อยก็เลยเอามัน เห็นไหม เอาไปผัดกินไปแต่แซ่บอยู่ซั่นดอก ข้อยมาหาบักสะตอกับอัน ข้อยมาหาใบย่านาง ใบย่านางบ่มี ใบย่านางบ่มี เพราะว่าข้อยอยากกินแกงเห็ด โอ้ ใบย่านางบ่มี เป็นตะกระป๋องซั่น โอ้ เป็นตะกระป๋องก็เลยบ่เอาดอก เป็นตะกระป๋อง ข้อยสิเอาใบไปยองเอา ยองก็เข้าตู้เย็นเจ้าของไว้ <laughs> แดดฮ้อนดีดี แต่ว่าข้อยใส่หมวก ข้อยก็สิเข้าห้าง ข้างหน้าหม่องนี้ก็เป็นนั่น ตึกเทิงๆ เนี่ยพี่น้อง มันสิเป็นห้าง ห้างก็อยู่หม่องนี้เด้ ห้างเซ็นทรุมบ้านตัวข่อยล่ะ ตึกไปหม่องนั้นนะ ก็เป็นหม่องมาหาหมอ พาลูกมาหาหมอ พาเจ้าของมาหาหมอ มาตรวจปากมดลูก ก็มาตรวจหม่องนี้แหละ ตอนนี้อยู่สวีเดนเขาให้คนมาตรวจมดลูก ลางห่าเป็นมะเร็งช่องคลอด เป็นมะเร็งมด เป็นมะเร็งอีหยังบ่ ให้มาตรวจ ตรวจถ้ามันมีเชื้อก็จะได้รักษาเร็ว อันนี้ค่ะ ตรวจฟรี เออ
Ja,
<laughs> มาทางนี้แล้วจ้ะ ไปทางนี้ละ ข่อยก็สิไปต่อไสต่อบ่ทีนี้ <laughs> ข่อยสิไปซื้อ <laughs> บ่ทันได้บัตรรถเมล์อยู่ สิไปซื้อบัตรรถเมล์ล่ะบัดทีนี้ ทั้งหาได้ไปแถวสต็อกหอกสต็อกโฮม นั่งรถเมล์เจ้าของไปทวนๆ รถเมล์รถไฟ โอ้ สบาย ขับรถบ่เป็นเนาะ ให้ซื้อรถให้ก็บ่ขับเด้อ บ่อ่อนซอน ขับบ่เป็น สายตาก็สั้น ย้านไปชนต้นหมอกต้นไม้ เคยขับแล้วตกคลองเลยย้าน ไม่เอาเลย สิให้แต่ผัวไปส่งก็บ่ได้ ไปคนเดียวเจ้าของสบาย สบายดากเวินๆ ไปรถ นั่งรถเมล์ไปรถไฟไป โอ้ รถเมล์รถไฟอยู่นี่มันไปมันสะดวกสบายพี่น้อง รถก็บ่ติดนำ นางเอกจะไป หม่องเขาเฮ็ดเล็บ ซุมเฮ็ดเล็บ ขวามือเฮ็ด H&M เสื้อผ้า H&M อยู่นี่ธรรมดาธรรมดาเด้ หัว M อยู่นี่ธรรมดาธรรมดา ข่อยอยู่กรุงเทพฯ เฮาก็มีเนาะ แต่ว่าข่อยก็บ่ได้ไปซื้อดอก ยี่ห้อหัว M ข่อยบ่ค่อยอันนี้ปานใด โอ้ พี่น้อง ข่อยไปซื้อตลาด โอ้ ข่อยไปซื้อตลาดก่อน ข่อยไปซื้อบัตรเติมเงิน บัตรรถโดยสารข่อยก่อน มอเตอร์ไซค์ตุ๊กๆ ข่อยก่อน <laughs> ข่อยไปซื้อเครื่องสำอางอันนั้นพร้อม แนวกรีดตาข่อยหมด ถ้าข่อยบ่ได้กรีดตา ตาข่อยก็คือเคียงคนง่วงนอน รองเท้า รองเท้าแถวนี้บ่งามดอกพี่น้อง อยู่แถวนี้รองเท้าบ่งาม บ่งามคืออยู่คริสตา คริสตาจะมีแต่ร้านสวยๆ ร้านงามๆ คริสตาแล้วก็สต็อกโฮม แต่ว่าข่อยมักคริสตาล่ะ มันหลาย มันหลากหลายอยู่คริสตา สะดวกสบายด้วย เสื้อผ้า ห้างอยู่นี่ธรรมดา บ่ใหญ่คือดอก บ่ใหญ่คักคือแถวอันนั้น ไปแล้ว นางเอกสิไปหาซื้อบัตรเติมเงินจักโบกสองโบกกัน